มึงมึงคิดว่าเราจะโอ้โห ไม่กอด
อะไรวะ
ขอชมความอลังการก่อนได้ป่ะก่อนที่จะกดอะไอสัตว์
อ้าว พวกมันเป็นคนไหนก็หรือว่า ชายสองยิงหนึ่งวะ
มันอาจจะ double เลยก็ได้ไงแบ่งไงไง
ชายสองยิงหนึ่ง
มึงคิดว่าไอทิปจะเล่นตัวอะไรวะแบบคราวนั้นปะเดอะแฟต
เดอะแบดเดอะแบด
ฉันจะไป Dark Slayer นะไอสัตว์ ให้กูไปเองเวลา Dark Slayer กูก็เล่น Paine Dark ได้นะ อ้าวพ้องตาย เออกูเล่นกู Paine Dark ก็ได้
ว้า โคปีเดย์
จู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 เขาก็แย่งตำแหน่งกูไปแบบงงๆไอ้เหี้ย เอ้ยแต่แต่เราจะยอมเขาเว้ยเขาเขาเป็นไอ้นี่ไงเขาเขาเขาเป็นผู้นำไงเขาเป็นผู้นำผู้นำ
เพื่อมา เพื่อมาทำได้วะ เฮ้ย เป็นผู้นำไม่โดนด่าเพราะอ่ะเข้าใจปะ
ผู้ผู้ ที่ไอ้เนี่ยเป็นเป็นมนุษย์ธรรมดาที่มีอำนาจเทียบเทียงกับพระเจ้าได้อะ
ลิงแต่ก็มือแบกครับแพ้แล้ว
เขาเขาเขาเป็นผู้เล่นที่เล่นได้ตรงตำแหน่งมากที่สุดนะตอนเนี้ย เขาน่าจะเป็น pro player ที่เล่นได้ตรงตำแหน่งมากที่สุดแล้วตอนนี้นะคุณทิพย์อะ ไม่เคยเห็นคนที่ จู่ๆเล่นตอนแรกกดป่าแต่คนสุดท้ายกด mage ไม่ไม่เคยเห็นคนที่เล่นอย่างนี้มาก่อนเลย เพนคงเอ้ยตีตีเนียลคงงงเด้กูมาอยู่ offlane ไอ้สัตว์กูยอมให้คนที่กูยอมให้มนุษย์ที่เทียบเคียงพระเจ้าได้อยู่เลนกลาง เฮ้ย อะไรอะบอทเหรอ อ๋ออ๋อเหี้ยคนนี่หว่าไอ้สัตว์
มึงมาถอยไอ้ตา วิ่งมาทำเหี้ยอะไรกันเยอะแยะนะ
อ๋อ อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เคพัน ทองว่ะไอ้สัตว์
โอ้ยวีรทูลวันทูลว่ะ
อย่าพูดงี้ดิทำไมมาดูคลิปกูมันอาจจะด่ากูก็ได้นะมันอาจจะไม่ได้ด่ามึงหรอกอาจอาจจะด่ากูมากกว่าไอ้เหี้ย
วันทูวันทู วันทูวันทู
ไวจังวะไอ้เหี้ยแป๊บๆมันอยู่นี่ละ
อ่ะ
ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า
เหี้ยเลย
ไปดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเยเคแรดว้าว ไม่เคยเห็นผู้เล่นที่ เก่งขนาดนี้มาก่อนเอาเฮียมันเคลียร์คีย์เสร็จแล้วไอ้ควย เฮ้ย เฮ้ยเอาเฮียยังเคลียร์ไม่เสร็จนี่หว่า
โด
เอาตายห่าซะแล้ว เฮ้ย เฮ้ยลัมเบอร์ไอ้เฮียกูไม่เข้าไอ้สัส เฮ้ยถอยเฮ้ย เฮ้ยคุณแรด เจ้าเล่นในสมโล่หน่อยสิ เฮียแล้ววะ เฮ้ย
โดนอะไรล่ะ
เอาไอ้เฮีย
ลำอยู่ในป่าแน่เลยแต่ไม่ใช่ใช่ปะ โอ้โห มัว
เฮ้ยซีเทียหายอ่ะเอาตัวแล้วกูรู้แล้วอยู่ไหนไอ้สัตว์ กูเจอตัวแล้ว
An enemy has been defeated.
เฮ้ยทิ้งประจุวิญญาณแล้วไปแล้วไปลองไป มันหายไปไหนกันแล้ววะ เอาบวกกันอีกแล้ว กูต้องเติมไฟให้ทันแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเห็นกูบอกวะ
สบายสบายลำลำ
ฮะสวัสดีเฮ้ยเหี้ยแม่งไม่ได้แล้วไอ้สัตว์ เปลี่ยนเลนเปลี่ยนเปลี่ยนเลนไปเปลี่ยนเลนมาอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย อุ้ย ไอ้เวน ไปแล้วกู
ตีมานะแม่เดี๋ยว
ไปไปแล้วกูไปไปซะแล้วพนาทไอ้พนาทิพย์พนาธรที่อะไรวะ
An ally has been
ธนาธรวะ นินจาใครวะ
โอ้ยเฮียแม่ง ไอ้ไก่มึงมาให้มันเห็นเฉยเลย
อุ้ยทำไมวะไม่ได้วะอ๋อเยี่ยม เยอะ
สวย แต่กูได้ เอ้ยเอ้ยแรดเอ้ยเฮ้ย
ขาหักว่ะ
เฮ้ยไม่ไม่มีดาราสวรรค์ระเบิดพิภพ ตาย
โอ้ยมึงก็ดูเยอะกูหน่อยเออตอนนี้มึงจะบวกกันนะ
หมด
ไอ้เท่วะ
นี่แหละร่างดาราสวรรค์ระเบิดพิภพเพนหกวิถีที่แท้จริง
อุ้ยรุ่งนะรุ่งนะ
อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเจเฮ้ยเฮ้ยตาย
โอ้โหเยี่ยเก้ามันสตันไม่โดนจ้ะ
จบแล้วไอ้เหี้ย
ไว้ตีติดไว้แต่
แบร่
เดิม
แบร่โพ
ก็ให้น้องเข้ามา
โอ้ยเหี้ยแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตายยังวะ ตายยัง อ๋อตายแล้ว สัตว์ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เหี้ยอะไรไม่รู้แม่งดังเต็มหูกูเลยไอ้ควย จู่ๆก็มีเสียงระเบิดเต็มหูกูไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย
An ally has been defeated.
จบแล้วพระเจ้ากู คนที่เทียบเคียงได้กับพระเจ้ากูตายซะแล้ว ตาย มีใครอยู่หรือเปล่า มีใครให้กูกินไหม สวัสดี เอ้าไอ้เหี้ยได้คิวเฉยเลยสาฟันบ้าน เฮ้ยกูต้องไปการบน การบนดีกว่าวะ
ได้
อุ้ยเหี้ยการดีกว่าไอ้สัตว์รถสองคัน เดี๋ยวกูตามมาอย่างรวดเร็ว อ๋อเมื่อกี้คงเป็นเสียงไอ้นี่เดี๋ยวมันติกูด้วยไหมเฮียแม่งลงดังตุ๊บเลย เฮ้ยกูดันบนเลยดีกว่าไอ้สัตว์ เดี๋ยวค่อยบินไปหาแล้วกันถ้าระยะมันถึงอะ จบแล้วไอ้เฮีย จะจบแล้วไอ้เฮียอย่างเงี้ย สวย
โอ้โห ดูเลือดใหญ่ไหมไม่ได้เลย
ลัมเบอร์ทำอะไรคนเดียวอะ
ดูตั้นเลือด
เออวันนั้นกูต้องออกตัดเลือดนี่ว่ะ แต่ไม่ต้องหรอกมั้ยเฮียแล้ว damage กูมันไอ้นี่เผาผ่าน เฮ้ยเฮียอะไรวะ โหตาย ลัมเบอร์มึงไฟเฮียอะไรกับเราอัลล่างมาเนี่ยไอสัตว์มึงเล่นก็ไม่จบหรอก
ไม่มาวะล้างกระทะนะตัวอะไร จะมาล้างกันล้ำหนึ่งบ้าเลย
อ๋อเพิ่มเลือดไง เวลาไฟหนักๆ
ที่มึงวะ
กูไปแล้วไอ้เหี้ยไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอ่าเรียบร้อยกูตายไอ้สัตว์ไม่กันกูเลยสักตัว
ไอ้ไก่มันอติข้างล่างกูเห็นเบ้า สิบล้านตัว
จบแล้วไอ้เหี้ยไอ้เจเร็ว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 เฮ้ยเล็งลิงไอ้นี่มาอยู่
เฮ้ยกูลงไปเว้ยเว้ยเว้ย
ตายตายเออเนี่ยสวย เจ๊เจ๊เอ๊ะอ่ะตายอ่ะอ่ะไก่นี่หว่าไอ้สัตว์เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยความพริ้วใช้ความพริ้วเออ ยึดเค ถ่ายถ่ายทุกช็อตเอ้ยเอ้ยแลดจัดการแลดจัดการล่อมันจัดการมันจัดการมันแลด พ่อตายเฮียเคลียร์ขี้ผ่าแม่ไงสัตว์
อืมไม่รู้
และเคลียร์คีบว่ะ ไม่ตามวันล่ำเพื่อยื้อเวลาแต่ดันเคลียร์คีบว่ะ